อ่ะ
แม่เดี๋ยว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 
ฮะว่าได
พี่เลิกจะถาม แม่แม่ชอบดูดวงกะ
ดูกะ
อีมันเป๊ะปังอลังนีเวอร์กะ
ต้องดูเลิกกะเหมือนเขา
เอาดูเลิกดูดวงอ่ะ
ทำศัลยกรรมต้องทำวันไหนเวลาเท่าไหร่ลงมีดเท่าไหร่
เออเออ เออ
เวลาไหนเราสามารถบอกหมอศัลยกรรมได้เวลาลงมีดอ่ะพอลงตรงปุ๊บทุกอย่างปังอ่ะ
อืมมันปังแต่เลยกะร้อยเปอร์เซ็นต์
ปังคือเรื่องจริง
ถ้ามันคลาดเคลื่อนไปหน่อยหนึ่งเหรอ
มาได้ทุกอย่างต้องตรงจะปัง
เออ
นี่
เออ
ถ้ายาชายังมาออกฤทธิ์เลยเหรอ
โอ้หมอก็ต้องหมอก็ต้องกะเวลากันอย่างเง่าเออจีดาชามันใช้เวลาสิบนาที
อ๋อคือบอกว่าเก้าโมงตรงนี่คือมีดต้องกรีดหน้าละอีน้องู
ถ กเวลาลงมีด
อ๋อรู้เรื่องเออ
หมอเป็นหูเรื่องเวลาลงมีดเนี่ยฮะว่าไหน
แม่เดี๋ยวมีเรื่องจะถามเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
เออ
อ่อนถ้าแม่จะเย็ดเหรอแม่ต้องพอดูเลิกดูหมอวะ
โอ้ยอีควาย
เผื่อเพื่อความปังไง
ผู้ชายคุยแข่งก็ต้องรีบเอาเข้ารูคือไวที่สุดผู้ชายคุยแข่งก็ต้องรีบดูดดื่มเอาขลำเข้าหีแล้วต้องพอหน้าโฟโฟกัสหน้าผู้ชายนะดูแบบดูดดื่มว่าโอ้ชีวิตนี้กูได้กลิ่นผู้ชายรอขนาดนี้ต้องดูดดื่มว่า
เอา
มันจะเป็น memory มันจะคือความทรงจำเรื่องราวดีๆของชีวิตเราได้ผู้ชายหล่อแล้วเวลาขลำเข้าหู เราก็ต้องดูดดื่มว่ารู้ผู้ชายกระซวกแหงแค่ไหนกระแทกแรงแค่ไหนต้องดูดดื่มแล้วผู้ชายฟินเสร็จนะเขาก็ปัดก้นหนีปัดหีล่น
เอาอ่ะแสดงว่าหมอปังแม่ต้องไปดูดวงอันเนี้ยเลือกเอาไหมแม่ต้องไปดูดวงก่อนว่าแม่จะได้คนนี้แม่ต้องไปเล็ดหยุดเขากี่โมงเผื่อแม่มันดวงผัวที่แท้ทรูไง
เฮา จะบอกโหสมัยแม่มีผัวนักๆนะแม่ไปลงหน้ามา
อืม อ่ะหน้าอย่าง
หน้าหน้าฮูคี
เดี๋ยวก่อนเคยซักอันนี้ก่อนเคยซักแบบพวกกันภัยไอ้อีก่อน
บะหมี่บะหมี่บะเคยซัก
แบบเอาของมาดีเข้าตัวไอ้อย่ากลัวเอาของมาดีอ่ะ
บะหมี่บะหมี่
มันมีอี้
อืมอืม
อย่าลงหน้าของคิงเดียว
นาโอเคอ๋อ
ลงหน้าหน้าฮูคีอย่างเดียวก็คือว่า
รับสาลิกาควยทอง
ฮะ
สาลิกาควยทอง
โอ้มึงกูเคยเจอนะมึง ผู้ชาย ผู้ชายซักที่ขลำเจ้า
อืม
กูจะปอบักกล้าอมอีห่า พ่ออย่างหุ้งกอ ซักที่ขลำเป็นหูปอัน ซักจิ้งจกเป็นหูปนี่นะที่ขลำมึง
เออ
แล้วขลำอัน ไปใส่อันนี้แหม ฝังมุกอีห่ามึงหันมาละก่อน
เออ
มัน
อ๋อปูด
นี่มาลูจูจีด บัดได้ บัด มึงนึกภาพตามกูนะมันเป็นบอลลูนจูจีด
อืม
แล้วจะบังคับเฮาอมมันจะอมแล้วหัวแล้วหัวมันบัดหอกมันนักอ่ะ
อืม
มันก็ต้องอมกลิ่นเข้าใจก็เข้าหูก็เข้าไปได้ก็สุมาสาธุเถอะข้าเจ้าขอไซโยนาระบายบายเจ้าบ่สามารถกินได้เจ้ากินบ่ได้จริงๆ
บายบาย โอเคไซโยนาระอ่ะ กินมาได้ก็กินข้าวต่ออ่ะเอาเอาว่ามาว่ามา
เดี๋ยวก่อนแหมคำถาม แล้วแล้วแบบนี้เลือกว่าใจจะได้หรือว่าใจต้องเลือกเฮา
อีนี่ กูอายุสี่สิบสี่อย่างสี่สิบห้าละ ยังกูบ่มีสิทธิ์เลือก กูนี่นะ มันนี่ทอก
มันบอบอยิ่งกว่าปัดอืม
นั่นนินจาฮาโตริอย่างเดียวมึงหันก่อน
เท่านั้น
มึงเอาปึกแบงค์ปันมาแสนนึงนะวางโบะอีนะแล้วนินจาฮาโตริอย่าง
ห้าวิหมด ห้าวิหมดภายในแป๊บเดียว
รับรอง
อืม
ผู้ชายนะฮักมึงขนาดจะกอดมึงนะอุ้ยพี่เอครับพี่เอสวยจังเลยกูบ่ต้องไปศัลยกรรมหน้าบ่ต้องดึงหน้าบ่ต้องย่าหน้าเด็กทั้งสิ้น
แล้วแล้วแล้วตังค์หมดเหรอ
ฮะ
แล้วตังค์หมดเหรอ
ผู้ชายก็จะหอมซอกคอแล้วบอกว่าก็จะบอกว่าพี่ครับไปตู้ เอ ที เอ็ม กดเงินให้ผมหน่อยรถผมเสียอ่ะกูก็ต้องเปลี่ยนยี่ห้อรถผู้คือผู้ชายแหมเข้าใจก่อ เข้าใจก่อ
เออ
ซองเท่านั้นที่ครองโลกนายต้าต้าหรือจะสู้ดอลลาร์แปะอกรู้จักก่อ นายต้าต้านายภาษาจีนแปลว่านม
เออ
นะนม ต้าต้าแปลว่าใหญ่นายต้าต้านมใหญ่ๆนายต้าต้าหรือจะสู้ดอลลาร์แปะอก ขอบคุณค่ะ